สวัสดีครับเพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับวันนี้ผมพามาดูที่อยู่ บ้านภูดินครับห่างอำเภอแก้งคร้อเพียงแค่แปดกิโลเมตรครับ ถนนสี่เลนเส้นสองศูนย์หนึ่งอำเภอแก้งคร้อภูเขียว ติดถนนสี่เลนเลยครับ เป็นที่ห้าไร่ครับโฉนดพร้อมโอนนี่ครับของพี่อุของพี่สาวเนี่ยครับ แกจะขายราตามราคาประเมินเลยครับประเมินได้เท่าไหร่ก็คือขายเท่านั้น ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเลยครับศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ ทำไมถึงขายก็คือมีเหตุผลที่ต้องขายเพราะว่าจะได้เอาไปเอาเงินไปรักษาลูก นี่ครับเป็นที่ห้าไร่ ติดถนนสี่เลนสวยอยู่ครับ เป็นที่นานะตอนนี้ ก็ติดกับ คอกวัว แล้วก็ เขาปลูกหญ้าครับอันนี้เป็นที่แปลงข้างกันอยู่แบบ บ้านๆ ที่แกก็เป็น ปัก หลักไว้นะครับทั้งหมดเลยครับมีแนวเขตชัดเจนเพราะว่าแกรางวัดเรียบร้อย โฉนดพร้อมโอนเลยครับ นะครับไปนู่นเกือบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยครับที่พื้นนี้ ก็ตัดมาเดี๋ยวภาพถ่ายทางอากาศและรูปโฉนดเดี๋ยวผมส่งให้นะครับ ถ้าใครสนใจมีกำลังทรัพย์ ที่จะซื้อได้ ติดต่อมาเลยครับศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ หรือดูในเพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศหรือช่อง YouTube ได้เลยครับ ถนนสี่เลนติดด้านหน้าติดถนนสี่เลน เดี๋ยวพิกัดเดี๋ยวผมส่งให้ดูครับ ขอบคุณครับ